สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวเหรียญรัชกาลที่ 6 กับรัชกาลที่ 9 ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง รัชกาลที่ 6 กับรัชกาลที่ 9 อันนี้ประเทศไทย 72 ปี สหกรณ์แห่งชาติ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2531 10 บาทเด้อพี่น้อง สหกรณ์แห่งชาติพี่น้อง รัชกาลที่ 6 กับรัชกาลที่ 9 ป้าเดือนก็เอามาให้เบิ่ง มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ เพราะว่าเหรียญจั่งซี้เขาเจ้าผลิตทีเดียว เขาเจ้าก็บ่ผลิตอีกเนาะพี่น้องเนาะ บางบ้านก็มี บางบ้านก็บ่มี ก็เก็บไว้ ก็เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ระลึกของนายหลวงรัชกาลที่ 6 กับรัชกาลที่ 9 พ่อหลวง เอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตัวหนังสือไคแน่อยู่ กับตัวหนังสือใหญ่ๆ พี่น้อง วันที่ 26 กุมภา 2531 พี่น้อง อันนี้ตัวใหญ่ หนังสือใหญ่ บางเหรียญหนังสือตัวน้อยๆ ป้าเดือนอ่านบ่ออก แต่ว่าอันนี้ไคแน่อยู่ 72 ปี อันนี้อ่านได้ ตัวหนังสือใหญ่เติบอยู่พี่น้อง นี่ ขนาดเหรียญ 10 บาทเด้พี่น้อง 10 บาทก็เฮ็ดตัวเมิ่งเกิ่งเลยมั้งเนี่ย อันนี้ประทับตา ตัวอักษรใหญ่ดีพี่น้อง คันแบบนี้ไคอยู่ ป้าเดือนอ่านได้อยู่จั่งซี้ บางเหรียญนี่แทบสิเบิ่งบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย ตัวหนังสือ อันนี้ก็ชัดเจนดี รัชกาลที่ 6 กับรัชกาลที่ 9 เหรียญที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญที่ระลึก สหกรณ์แห่งชาติพี่น้อง สหกรณ์แห่งชาติประเทศไทย 72 ปี ป้าเดือนก็เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งตามที่ป้าเดือนมีล่ะพี่น้อง บ่ซื้อบ่หาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีก็เก็บไว้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็สิเอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆ เป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนแหน่เด้อ ได้เฮ็ดคลิปต่อไป ป้าเดือนเฮ็ดอยู่สามช่องพี่น้อง ช่องป้าดวง 2 กับอัน ดวงเดือน 49 แล้วก็มีช่องนี้นำเนาะพี่น้องเนาะ ช่องนี้ป้าเดือนผ่านแล้วล่ะ ในอีกสองช่อง ยังบ่ทันผ่าน ก็กราบงามๆ ขอโทษขออภัยเด้อ อันใดบ่ดีบ่งามก็ได้พี่น้อง ขาดตกบกพร่องอันใดก็กราบงามๆ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนให้เป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปข้างหน้า ติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็บ่มีอิหยังหลายดอก ได้ตั้งแต่เอาเหรียญมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เหรียญที่ป้าเดือนสะสมไว้ เอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมนำเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง อันเหรียญเขาเจ้าซื้อหากันนั่น ที่เขาเจ้าออกมาน่ะ เขาเจ้าออกมาเว้าในช่องให้เบิ่ง อันเหรียญนั่นผิดปกติ เหรียญแปลกๆ เหรียญนั่นเออเลอ เหรียญอิหยังประมาณนี้ล่ะ เขาเจ้าจั่งค่อยซื้อพี่น้อง เหรียญดีๆ งามๆ จั่งซี้ก็บ่ค่อยซื้อกันดอก บางหม่องเขาเจ้าก็เฮ็ดคลิปขายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าป้าเดือนบ่ซื้อบ่ขายดอก ป้าเดือนก็บอกให้พี่น้องรู้จักเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็มีคนไปคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปป้าเดือนอยู่ ป้าเดือนก็ขอกราบงามๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจแหน่ ป้าเดือนก็สิขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ Thank you so much for watching. มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ว่างวดหน้าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีก คอยติดตามคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ